มาพบกันในวันปิดอีกแล้วนะครับ ความเกลือ ไม่เลยแจ็คตัวโคตรเยอะ ผมว่ายังไงนะครับยังเสียไปโคตรเยอะ มาสุ่มโคลโบดีกว่า ผมมาสู้วีดีพีวีกันดีกว่าโอ้ตู้เพซ่า หาทีมตีได้ โอ้ล็อกไม่มีโดนแบบนี้แหวนเจี๊ยบ บอล ที ดูเป็นสอง ทีมเราไม่ไหวนะเนี่ยเกียร์ฟรีตีได้ คุณดูเอ็กซ์สูสองท้ายจัดเลย ไหวนะเนี่ยจะฟรีตีได้อีกแล้วไป เร็วๆนี้เลยแค่พรุ่งนี้น่าจะมี โอ้เกมสุดท้าย เฮ้ยเอาดีๆนะโดนสามชิ้นเลยเหรอไอ้กูสี่ชิ้นกูไปดิ <coughs> ไม่ไหวนะเนี่ยโอ้โหไม่ไหวแล้วตัวนี้เบื่อจังเลย โอ้โห อีแสบ เนี่ย พี่เอาเทนดีกว่าคนดู พี่พอแล้ว ตีตีตี เช็ครางวัลดีกว่าคนดู ไม่แต่คนดูสุ่มกันได้เร็วไง ไว้ฟอร์เดสไงโอ้โห ใครสุ่มได้คนดู ไปกันต่อ โอ้ยคนดูอ่ะ บอกเลยที่บอกไม่อะไร มา ต่อไปเราจะเก็บว่า แรงมีทั้งสี่หกร้อยเลย
Success!
เกียร์ เอาเกียร์คนดู เอาเลย ดองเบี้ยนะนะคนดูผมยังไม่เก็บให้หมดหรอก ดองเบี้ยไปคนดูเดี๋ยวคิดมากมาย ไม่จะลองดอง มาคนดูบิงโก <coughs> อี วับอยู่ ที โอ้คาที่สามช่องเลยเหรอ โอ้โหเกลือ โฆษณาอะไรคนดู
ฉันให้วงแหวนหมื่นปีไปจัดการวัวสารพิษมาในกูช้า
ฉันให้วงแหวนพันปีไปจัดการวัวอสร
โฆษณานานจังเลย ไม่อยู่แล้วคนดูเดี๋ยวค่อยดู ข้ามเลยแล้วกันว่ะ มาดิถ้ามันจะได้มันก็ได้ โอ้โหข้ามมัน โฆษณานานจัดเลย โอ้โหยังไม่ออก โอ้โหเฉียดไปช่องเดียว เฮ้ยยังไงก็พบกันใหม่นะคนดู เจอกันอาทิตย์หน้า